สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน หอพระแก้วพรหมินทร์อันนี้ผมได้ยินเสียง พระที่ท่านเทศน์เป็นหลง ที่ท่านดังๆครับ ผม ผมไม่รู้ขึ้นไปได้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อย่ามาใกล้ขอขอที่ถ่ายรูป ไปเลยค่ะ
มันให้เข้าได้อยู่บ่ครับ
เข้าได้ค่ะ
แล้วพวกทางล่างเพิ่นถ่ายหยังถ้าเข้าคือฟังคือกันบ่
บ่ค่ะเพิ่นมาใส่บาตรแต่ว่าที่นั่งมันเต็มก็เลยนั่งข้างล่างนำค่ะ
บ่ บ่บ่ อันนี้พระอาจารย์นี่ยังก่อนฮะ
พระเทพวราจารย์ค่ะมาเฮ็ดหยังเนาะค่ะ
ไอ้ที่ ที่เพิ่นเทศน์
แม่นแม่น
คำๆอ่ะเนาะ
แม่น
ตกลงว่าสิบโมงหรือว่าสิบโมงครึ่ง
หนูก็ว่าสิบโมงเพิ่นมาสอง
เขาก็ไม่ เขาไม่มีใครถวายเพลถึงสิบโมงหรอก
รายการนี้มาเจอโดยบังเอิญครับ พระอาจารย์ที่ท่านเทศน์ท่านท่านเทศน์
นี่แต่แรกด้วย
เทศน์แบบ
เชิญค่ะเชิญเชิญค่ะหัวหน้าอยู่ข้างในนั่งฟังข้างหลังหัวหน้าก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตใช้เสียงครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการที่เดินทางมาถึงนะครับเรียนเชิญด้านขวามือด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวกำหนดการต่อไปนี้เตรียมความพร้อมรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมานะครับจะได้ เริ่มประกอบพิธี
เป็นพระอาจารย์ที่ท่านเทศน์แล้วคำๆครับ ผมก็เคยดู YouTube เยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกชื่อไม่ออก ผมเมื่อกี้ผมเข้ามาเที่ยววัดในอุบล ผมก็ได้ยินเสียงเทศน์ผมจำเสียงได้ผมก็เลยขึ้นมา ท่านก็น่าจะเป็นองค์ องค์แรกประมาณนั้นแหละ อันนี้อยู่ในช่วงพิธีการ เข้าพรรษาประมาณนั้นครับ ก็ เดี๋ยวผมจะถามเขาอีกทีนึง ว่าชื่ออะไรผมลืมชื่อแล้ว วัดมณีมณีวนาราม เดี๋ยวนะครับผมก็ไม่รู้ประวัติของวัดมณีวนารามผมก็มาเจอโดยบังเอิญครับ ชื่อเดิมคือวัดป่าน้อยสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสองผู้สร้างคือ พระอุปหาบ กามโอรส ของพระเจ้า ปทุมราชวงศ์ พระศิริวงศ์ ท้าวคำผงนะครับณอุบลท้าวคำผงนี่ก็คือ เป็นคนสร้างเมืองอุบล เป็นลูกหลานของพ่อวตา ถ้า จำไม่ผิดถ้าประวัติผิดก็ขออภัยด้วยครับ ของเมืองอุบลในอดีตสร้างวัดนี้ อืม เมื่อกี้นี้ผมได้ยิน พระท่านเทศเสียงเสียงคือจำได้เลยว่า ท่านเทศแล้วออกขำๆคนดูเยอะมากครับใน YouTube ชื่ออะไรไม่ใช่เดี๋ยวผมจะถาม มีแต่ข้าราชการผู้ใหญ่เข้ามาผมมายืนแฝบอยู่คนเดียวผมก็คงไม่เข้าไปครับ ข้างล่างก็ยังมีอยู่ ก็คงจะอยู่ในนี้สักพักเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดินชมภายในบริเวณวัด อันนี้คนมาทำบุญ เข้าพรรษานะครับก็คงจะไม่ได้สบจังหวะที่ท่านเทศน์ แล้วพออยู่ในช่วงของถวายภัตตาหารแล้วก็พิธีทาน ช่วงที่ท่านเทศน์ก็ <laughs> ผมก็ไม่รู้กำหนดยังไงเดี๋ยวมันจะไปเที่ยวที่อื่นต่อเดี๋ยวผมจะพา ไป
ทดสอบหนึ่งสองสาม
อะไร
หลวงพ่ออะไรนะพี่ผมลืมชื่อ
จอจอใช่ไหมคะ
ที่ท่านเทศน์ขำๆคนดูเยอะเมื่อกี้
เมื่อกี้
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ออกรายรายการทีวีใช่เอ้ยออกรายการวิทยุใช่ไหมพระเทพวราจารย์เด็กใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไอ้เจ้าเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีพระ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
เหรอ
นิกายพระเทพวราจารย์
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลูกแรก นี่ลูกแรก
ที่ท่านเทศน์เมื่อกี้นี้คือองค์นี้ไหม
เสียงภาษาอีสาน
ใน
ครับเมื่อกี้นี่
องค์ใช่
ลำดับเบื้องต้นนี้
เหรอ
คนละเสียงเลย
อ๋อครับครับ
ลำดับพิธีการก็จะได้ขอ
โอเค เดี๋ยวผมก็คงจะออกไปเลยครับเดี๋ยวพาไปดูภายในบริเวณวัด
ไล่เรียงถึง ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนในการปฏิบัติในพิธีทำบุญตักบาตรในเช้าวันนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ทุกฝ่ายพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ โดยท่านประธานคือท่านผู้ว่านะครับ
แล้วก็มีกำหนดการ พิธีเวียนเทียน
จากนั้นก็จะเป็นการไหว้พระรับศีลนะครับ
ถวายอันนี้เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านอยู่มั้งวัดนี้คนมาทำบุญเยอะเท่าที่ถามพี่คนเมื่อสักครู่นี้
จากนั้น ลำดับที่สองนะครับก็จะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะได้ กล่าวคำถวายเทียนพรรษา และก็ผ้าอาบน้ำฝนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ลำดับที่สามนะครับ ก็ทางฝ่ายพิธีการก็จะได้เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย สังฆทานนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอุโบสถของวัด
จากนั้นลำดับที่สี่นะครับผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านพร้อมทั้งท่านผู้ว่าก็จะได้ตักบาตรพระสงฆ์นะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะได้ประเคนบาตรนะครับ
ก็เรียบๆง่ายๆอุโบสถก็ไม่ได้มีอะไร
จากนั้นลำดับที่ห้า
ซับซ้อน
ทางฝ่ายพิธีการก็จะได้ นิมนต์ท่านพระครูพระเทพวราจารย์
ก็
เจ้าอาวาสวัด
เป็นอุโบสถของวัด
มณีวนารามนะครับเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้กล่าวคำ
มณีมณีวงศ์ ชื่อที่อ่านเมื่อกี้
ลำดับที่หก
ก็เป็นวัดเก่าอีกวัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ก็จะ การเชิญพระพรนะครับลำดับที่เจ็ดนะครับก็จะได้ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ กล่าวพบปะนะครับกับผู้
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาคนมาทำบุญเยอะ
ร่วมพิธีในพิธีทำบุญตักบาตรในเช้าวันพระ
พอสมควร
บูชาในวันนี้ครับ นมัส
อ๋อเจ้าคณะจังหวัดอยู่นี่จริงๆด้วยครับที่ป้ายไหนนะ คนเลยมาทำบุญเยอะพอสมควร ผมไม่แน่ใจว่าอีกวัดหนึ่ง วัดโบสถ์ ผมลืมวัดโบสถ์ อืม อ่าอันนี้ก็คือ
นมัสการพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี
วัดมณีวงศ์ครับ
เจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม
ก็ ไม่คงจะไม่ได้อยู่ฟังท่านเทศน์ละ
ประธานสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนนายทรงรักทรงรัก
<laughs> ไม่คิดว่าจะมาชนตัวขนาดนี้
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานในพิธีที่เคารพ
ก็เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ
ณบัดนี้ ภายใน วิหารมหาเทพ ทุกฝ่าย